สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ย ก็จะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะครับก็จะมาแนะนำนักเตะดาวรุ่งนะครับ ที่ได้เห็นจากฟอร์ม เกม The Match นะครับ เกมที่พบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ liverpool นะครับ ที่แมนยูเนี่ยนะครับก็ เอาชนะ liverpool ไปได้ 4-0 ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่นักเตะของเราเนี่ยนะครับบางคนก็เพิ่งได้ลงสนามมาแค่ได้ซ้อมแค่แป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็นักเตะ หลายๆคนก็เป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับ แต่บังเอิญเลยเนี่ยในเกมนั้นเนี่ยมันมีดาวรุ่งอยู่2คน ที่มันเข้าตามากๆเลยนะครับ ก็มี Isaac Bamaya นะครับซึ่งเป็นนักเตะผิวสีนะครับ ซึ่งมาอยู่กับสโมสรอยู่กับอะคาเดมี่เนี่ยตั้งแต่อายุ6ขวบ เป็นเด็กที่เกิดที่เมืองเพรสตันนะครับ แล้วก็เข้ามาร่วม ใน อะคาเดมี่เนี่ยตั้งแต่6ขวบนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่ในทีม U18 แล้วนะครับ แต่จริงๆนี่เจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ ขึ้นมาแบกน้ำหนักแหละนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะอายุจริงๆอยู่ในเกณฑ์ U16 แต่ว่าถูกพาสขึ้นมาเล่นใน U18 นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ ถ้าตำแหน่งที่เล่นเนี่ยก็สามารถเล่นตำแหน่งกองกลางหรือฟูลแบ็กได้นะครับ วันเดือนปีเกิดที่เกิดเนี่ยก็เกิดวันที่ 22 กันยายน 2547 เพราะฉะนั้น เจ้าตัวเนี่ยนะครับถึงเดือนกันยานะครับถึงจะอายุครบ 18 นะครับตอนนี้ก็จ่อที่เขาอายุ 18 แล้วนะครับรูปร่างดีมากด้วยนะครับแล้วก็มีสปีดฝีเท้าที่เร็วนะครับมีทักษะดีนะครับ first touch ดีมากแล้วก็เป็นเด็กที่มาอยู่กับ liverpool เนี่ยตั้งแต่อ้อนแต่ออกจริงๆนะครับตั้งแต่อายุ6ขวบนะครับ นี่คือดาวรุ่งคนแรกที่แนะนำนะครับที่ผมไปหาข้อมูลมาได้นะครับ คนที่2นี้ Luke Chambers นะครับ แชมเบอร์เนี่ยนะครับ ก็เกิดเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับเกิด24มิถุนายนนะครับ เกิดปี2004นะครับ ส่วนของย่าเนี่ยนะครับเกิดปี2004เหมือนกันนะครับโทแชมเบอร์เนี่ยนะครับ ก็เป็น นักเตะที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับก็ถูก จับตาแล้วก็ถูกคาดหวังสูงมากนะครับเป็นนักเตะพรสวรรค์เลยนะครับแล้วก็ เข้ามาเซ็นสัญญากับสโมสร liverpool เนี่ยนะครับใน เซ็นสัญญาในเดือนกรกฎาคมปี 2021 ก็ รุ่นราวคราวเดียวกับ มาปาย่าแหละนะครับ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เกิดที่เมืองเพรสตันเหมือนกันนะครับ มาก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันเลยมาตอนอายุ6ขวบเหมือนกันนะครับแล้วก็ลงเล่นใน U18 เนี่ยนะครับในปี 2020 ต่อ 2021 ก็ พร้อมๆกับมาปาย่าอีกนั่นแหละนะครับ แล้ว สามารถเล่นได้ทั้งนักเตะตัวรุกริมเส้นนะครับแล้วก็เล่น ตัวเกมรับก็คือเล่นแบ็คได้ด้วยนะครับ แต่ก็มีอาการบาดเจ็บนะ2ครั้งนะครับในช่วงที่ ซีซั่น 2021 ต่อ 2022 นะครับ แล้วก็แชมเบอร์เนี่ยนะครับก็ยังเคยได้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยนะครับ และเป็นตัวยิงจุดโทษ ในชุด U18 นะครับแล้วก็ทำไป 9 ประตูแล้วนะครับนี่ เป็นอีกนักเตะคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆนะครับแสดงว่าเป็นนักเตะที่มีความเยือกเย็นมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงนะครับรับหน้าที่เป็นตัวยิงจุดโทษให้กับทีมด้วยนะครับนี่คือ2ผู้เล่น ดาวรุ่งนะครับ ที่มาแนะนำในคลิปนี้นะครับเพราะว่าฟอร์มมาเข้าตาเหลือเกินใน The Match นะครับ เกมที่ liverpool เจอแมนยูนี่แหละนะครับ แต่เดี๋ยวถ้ามีผู้เล่นที่น่าจับตามองเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปค้นหาข้อมูลมาพูดคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ